สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ MIDNIGHT CITY เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ไม่ต้องลง mod ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่มี mod นั่นเองครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี มือถือ และเราก็ยังสามารถไปรับ whitelist เองที่ Discord ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการรับ whitelist กันเลยแล้วกันนะ ขั้นแรกเลยนะ ให้เราเข้าเกมไปก่อนเลยนะครับ ตอนที่เราเข้าเกมครั้งแรกนะครับ มันจะบอกว่าไม่มี whitelist นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หรือว่าเราไม่เข้าเกมก็ได้นะครับ มีสองแบบนะ แต่ตอนนี้ผมจะเข้าให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราเข้าไปแล้วไม่มี whitelist จะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองครับ นี่มาดูกันนะ ตอนนี้เราเข้าเกมครั้งแรก นี่มันจะโหลดหน้าตรงเนี้ยเนาะ นี่เลย มันจะบอกว่าคุณยังไม่มี whitelist นี่ไปขอได้ใน Discord นะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีลิงก์ Discord ตัวนี้เนี่ยนะ หรือว่าจะเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ มีรายละเอียดบอกเนาะ และหลังจากนั้นครับ เราก็ก๊อปชื่อของเราไปนะครับ ที่เราจะเล่นในเกมเนาะ แล้วก็ไปที่ Discord แล้วก็เลือกไปที่ยืนยันตัวตน whitelist ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีห้องมันอยู่เนาะ แล้วก็กดไปที่กรอก whitelist ตรงนี้นะครับ กรอก whitelist ง่ายมาก แค่ใส่ชื่อเข้าไปเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็กดส่ง อืม แล้วก็ได้เลย <laughs> เพราะว่าบอทมันทำให้นะครับ นี่แบบอัตโนมัตินั่นเองครับ แบบกันเกรียนเข้าเซิร์ฟอะไรเงี้ย เนี่ยส่วนมากเกรียนจะไม่ชอบทำพวกนี้เนาะ เราไม่ใช่เกรียนเราต้องทำนะครับ นี่เลย และถ้าเราจะดูสถานะเรานะครับ เลือกไปที่แจ้งเตือน whitelist นะครับ ก็จะมีชื่อของเราขึ้นมานะครับ บอกว่าลงทะเบียน whitelist เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าเซิร์ฟก็สร้างตัวละครได้เลยเนาะ ก็ใส่รหัสง่ายๆไปก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเนาะ อืม ก็หกตัวครับง่ายๆเนาะ และในตัวเกมนะครับ จะไม่ใช่ตัว ซี เจ นะ จะมีตัวละครผู้ชายกับผู้หญิงสองตัวให้เราเลือกนะครับ นี่แล้วก็ในเซิร์ฟแน่นอนว่ามี skin ให้เลือกเลยเนาะ อืม จะเอาตัวไหนก็ค่อยไปซื้อกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะใส่ชุดประมาณนี้นะครับ และผู้ชายไม่ใช่ว่ามี skin เดียวนะ ก็เลือกได้สัก เอ่อ น่าจะ สามสี่ ตัวนี่นะ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่อายุ แล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ นี่เลย อันนี้เล่นได้แล้วนะครับ ชิวๆเลย นี่เราจะอยู่ในอุโมงค์สายรุ้งตรงนี้นะครับ นี่เลย อืม เฟี้ยวดูแล้วก็ <laughs> ภาพสวยจัดนี่ เฟี้ยวดูเฟี้ยวดี <laughs> นี่เลยครับ พอเรามาแล้วนะครับ อย่าลืมมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่รับตังค์นะครับ ห้าพัน แล้วก็รับรถขับด้วยหนึ่งคันนะครับ รถสวยเนาะ แบตไม่ต้องลง mod เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถแบตไหนนะ แล้วก็จะมีกล่องซ่อมให้ด้วยสองอันนะครับ นี่ด้วยรถขับแบบนี้เลยนะ นี่คันสวยๆนะครับ นี่ขนาดไม่ลง mod ก็สวยเลยนะคันนี้นะครับ เพราะว่ามันสวยอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบแนวแฮชแบ็กนั่นเองครับเนี่ยแฮชแบ็กอยู่ไหนเนี่ย และตัวเกมในเซิร์ฟนี้นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ ก็เก็บของในรถได้นะครับ พิมพ์ Car Storage แบบนี้เลยนะ นี่แล้วเราก็เอาของมาใส่นะครับ ประมาณนี้นะ ตอนที่เราใส่ครั้งแรกนะครับ มันจะมองไม่เห็นรูปเนาะ เราเปิดครั้งที่สอง สาม สี่ต่อไปนะครับ ถึงจะเห็นรูปนะ นี่ตอนเอาใส่มองไม่เห็นเนาะ ถ้าเปิดครั้งต่อไปก็จะมองเห็นนะครับ นี่เลย นี่ก็จะมีไอคอนบอกนะว่ามีอะไรอยู่ในรถของเราเองครับ เนี่ยก็จะทำให้กระเป๋าของเราไม่เต็มนั่นเองครับ นี่ส่วนต่อไปครับก็จะเป็นการไปสถานที่ต่างๆครับ ง่ายๆเนาะ ตามสเต็ปเลยนะครับ ก็คือพิมพ์ทับ จี พี เอส นะครับ อยากไปไหนก็จัดไปนะครับ นี่ และในเซิร์ฟนี้ก็มีเซเว่นด้วยนะครับ เซเว่นนี่จะมีมือถือเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำงานนั่นเองครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย นี่สวยดีนะ อืม อันนี้ไม่ลง mod เลยนะครับ นี่เป็นเอ่อทรัพยากรในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ นี่ เปิดประตูได้ด้วยนะครับ แบบเซเว่นนะครับ เปิดอัตโนมัติอะไรเงี้ย อืม แล้วเราก็มาซื้อของตรงนี้ ส่วนของตรงนี้ครับก็จะมีมือถือนะ อืม มีมือถือมีอุปกรณ์ทำงานต่างๆทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆฟาร์มนะ แล้วก็ค่อยๆมาซื้อตรงนี้นะครับ ทีละอันสองอันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ครบเองเนาะ นี่เลย นี่แนะนำนะครับ ขั้นแรกๆนะครับ หรือว่าเด็กใหม่นะ แนะนำให้ไปตกปลาก่อนนะ เพราะว่าซื้อแค่เบ็ดกับเหยื่อเท่านั้นนะครับ นี่งานง่ายสุดแล้วเนาะ สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ แนะนำไปตกปลานะ สำหรับมือใหม่นะครับ และจุดต่อไปในเซิร์ฟนะครับ ก็จะเป็นลานตกปลาขนาดใหญ่นั่นเองครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ ขับรถมาได้นะครับ อยู่ริมชายหาดเมือง แอล เอส นะครับ นี่เลยสวยๆเนาะ และเราต้องซื้อเบ็ดกับเหยื่อมาด้วยนะครับ ซื้อเหยื่อมาเยอะๆเนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดตกปลาแบบอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เลยมากดตกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปตกกับเพื่อนตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่เลยวิธีตกปลาก็ง่ายนะครับ กด N นี่ กด N แล้วมันก็จะตกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่นี้เลยนะครับ ถ้าเราจะยกเลิกก็กด N ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นั้นเลยจริงๆนะครับ แล้วก็การตกปลาในเซิร์ฟนี้เร็วเหมือนกันเนาะ นี่เลยสังเกตดูนะครับ น่าจะประมาณสัก สี่วิสามวิเท่านั้นนะ ใช่ไหม ห้าวินะประมาณนี้นะครับ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวผมตกอีกอันหนึ่ง อันนี้ได้ปลากระเบนกับดาวฟาร์มมาอะไรสักอย่างนะ นี่ไง อ๋อ ได้ปลากระเบนรัวๆว่าดาวฟาร์มนี่ได้ทุกครั้งอยู่แล้วเนาะ ถ้ายกเลิกนะครับ กด N นี่แบบนี้เลยนะครับ ถ้าตกใหม่ก็กด N นี่ อ๋อ รอสักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยตก นี่ไง นี่ แล้วก็ยกเลิกได้ นี่รอประมาณสักสามวินะถึงจะยกเลิกได้ประมาณนี้นะครับ นี่อย่าลืมลองมาเล่นดูนะครับ เซิร์ฟนี้เล่นง่ายดีนะ อ้าวตกน้ำแล้ว <laughs> ต่อไปเป็นงานเลี้ยงไก่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ งานเลี้ยงไก่นี่ก็ง่ายมากนะครับ แค่เราไปซื้อแม่พันธุ์ไก่นะครับ แล้วก็ซื้ออาหารให้มันนะครับ ซื้ออาหารนี้ในเซิร์ฟนี้ซื้อแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ วันนี้เล่นง่ายปากก็คือป้อนอาหารมันโตเลยนะครับ ทีเดียวเนาะ ขั้นแรกครับเราก็วิ่งเข้ามาในเล้าตรงนี้ก่อนเนาะ นี่เลยก็จะมีไก่ของคนอื่นนะ <laughs> มาลุมตืบได้นะครับ แต่มันไม่ตายเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะปล่อยไก่นะครับ ต้องมาปล่อยตรงกลางตรงนี้เนาะ จะมีเอ่อคำว่าปล่อยไก่อยู่นะครับ เราก็มาปล่อยเนาะ และหลังจากนั้นครับ เราก็วิ่งหาไก่ของเราเนาะ นี่เลย มันก็จะเดินไปเดินมานะครับ บอกว่าสถานะปกติดียังไม่หิวนะครับ พอสักพักหนึ่งมันจะหิวเนาะ แล้วเราก็เอาอาหารให้มันแค่นั้นแหละนะครับ ง่ายจัดๆเลยเนาะ นี่เลย เจ้าไก่รับอาหารของฉันไป แบบนี้เลยนะ อืม <laughs> มันจะมี cooldown ด้วยนะครับ ประมาณสักสามนาทีนี่แหละเนาะ มันจะออกไข่หลังจากนี้นะครับ นี่แป๊บเดียวเนาะใช่ไหม นี่เลย อ่ะ เห็นป่ะ น่าจะประมาณไม่ถึง เอ่อ สามนาทีเนาะ น่าจะสองนาทีสามสิบวินะครับ มันก็จะออกไข่นะครับ และในระหว่างที่กำลังรอนะครับ แล้วก็มาปลูก เอ่อ เขาเรียกว่านะ เป็นฟักทองนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ จะมีไร่ฟักทองนะครับ แล้วก็หาจุดปลูกนะครับ นี่เดี๋ยวผมปลูกไว้อันหนึ่งแล้วเนาะ นี่เลย ถ้าเราปลูกก็แค่กด N เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเนาะ ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะครับ ก็จะมีเวลาให้ เอ่อ สองร้อยวินะครับ ในการรอเนาะ อืม นี่เลย และพอครบ สองร้อย วิแล้วนะครับ เราต้องรออีก หกสิบ วินะครับ นี่เลย เราก็จะเก็บได้นะครับ หกสิบ วินี้หมายถึงถ้าเราไม่กลับมาเก็บใน หกสิบ วิ ไอ้ เอ่อ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าไอ้ฟักทองที่เราปลูกเนี่ย มันก็จะหายไปหรือว่ามันก็จะรีนั่นเองครับ เพื่อให้คนอื่นเขากลับมาปลูกได้นั่นเองเนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่มาเก็บนะ มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลย นี่มันจะหายไปเลยนะครับ แบบนี้เลยเนาะ แล้วคนอื่นก็สามารถที่จะปลูกต่อจากเราได้นั่นเองครับ นี่กันคนมาปลูกเต็มเนาะ แล้วไม่มาเก็บอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะ เพื่อนคนอื่นก็จะเก็บไม่ได้เนาะ ส่วนไข่ครับนี่เลย พอดีเลยนะ เหมือนกับนัดกันไว้ <laughs> สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นี่เลย เก็บได้แล้วนะครับ เราก็แค่กด N เก็บเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ของมาเยอะมากเลยนะ ได้ทั้ง อ่า เนื้อไก่แล้วก็ไข่ของแม่ไก่ด้วยนะครับ ได้เยอะนะ ไม่ใช่ว่าได้แค่หนึ่งนะ ได้ไก่ตั้งสองนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยนะ แล้วก็จะมี อ่า แบบว่าเป็นเหรียญฟาร์มเนาะ ในเซิร์ฟนี้นะครับ เหรียญฟาร์มก็เอาไป craft ของต่างๆได้นะครับ ต่อไปต่อไปเดี๋ยวมาดูงานในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับ มีงานเยอะจัดๆเลยนะครับ ก็คัดมาแต่งานเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ งานที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นงานเก็บแครอทนะครับ นี่ที่ไร่เก็บแครอทเองครับ นี่เลย และแครอทในเซิร์ฟนี้เป็นแครอทจริงๆนะครับ สังเกตดูนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เซิร์ฟที่มีแครอทนี่หายากนะครับ <laughs> ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแครอทที่สวยกรุบกริบเลยนะครับ นี่เหมือนแครอทจริงๆนะครับ ได้อารมณ์แบบสุดๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำฟักทองอยู่นะ นี่กำลังพัฒนาอยู่นั่นแหละนะครับ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ และหลังจากที่เราเก็บฟักทองไปแล้วครับ มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะ นี่เลย มันจะงอกออกมานะครับ นี่มันไม่ใช่ว่าวาร์ปออกมาเนาะ ในเซิร์ฟนี้ค่อยๆที่จะเกิดขึ้นมานี่ครับ นี่ไอเดียดีป่ะล่ะ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลย และการตัดไม้ในเซิร์ฟนี้ครับ ก็ตัดไม้แบบชิวๆนะง่ายๆนะครับ ตัดเสร็จนะก็จะได้ท่อนไม้มานะครับ แล้วก็เลื่อยซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็จะได้ท่อนไม้มานั่นเองครับนี่เป็นเงื่อนไขง่ายๆเนาะ แต่ว่าเราต้องมีเลื่อยก่อนนะครับ ไปซื้อที่เซเว่นนั่นแหละเนาะ และอีกงานนึงครับโคตรล้ำงานนี้ก็คืองานแบกกระสอบนะครับ แต่มัน <laughs> แต่มันเฟี้ยวนะครับ เราต้องขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ ขึ้นลิฟต์ก็ได้นะ หรือว่าจะปีนบันไดก็ได้เมื่อกี้มีอยู่นะครับ นี่เลย ถ้าเป็นลิฟต์นะครับ กดลิฟต์แล้วมันก็จะลงมารับเราแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้าไป <laughs> หรือว่าปีนบันไดก็ได้นะด้านข้างนี่ไงแวบๆเมื่อกี้ อืม มันจะเร็วกว่าด้วยซ้ำผมว่า <laughs> นี่เลย ถ้าเราขึ้นลิฟต์มันจะแปลกๆนิดนึงนะแบบนี้เลย แต่ก็ได้อยู่นะ อืม ก็ได้อารมณ์อยู่นะครับ อืม โอเค และหลังจากที่เราขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วก็วิ่งไปตรงนี้ นี่ด้านขวามือเนาะ แล้วก็กดปุ่มแค่นั้นเลยนะครับ ง่ายจัด เพื่อที่จะให้เครื่องมือนะครับ มันผลิตกระสอบออกมานี่ครับ น่าจะเป็นกระสอบปูนเนาะ นี่เลย ก็จะไหลมานะครับ เป็นสคริปต์นะครับ ในเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดา มีหลายงานด้วยนะครับ พวกชงพวกช่างนี่เป็นสคริปต์หมดเลยนะครับ มีช่างเดินมาแล้วก็มาซ่อมรถให้เราแบบเสมือนจริงเลยเนาะ นี่เลย <laughs> อันนี้ก็ส่งกระสอบมานะครับ ทีนี้เราก็จะกลายเป็นคนที่กำลังลาก เอ่อ เกวียนอยู่เนาะ อืม แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้แค่นั้นเลยนะ แค่นี้เลยจริงๆนี่ไง <laughs> และมันก็จะผสมปูนออกมานะครับ แล้วเราก็ได้รับตังค์ตอบแทนเลยนะครับ นี่เลยเห็นปะ เล่นโคตรง่ายเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ และต่อไปเป็นร้านขายรถแบต FiveM นะครับ นี่ map แบต FiveM เนาะ อืม ก็เข้าไปด้านในแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องลง mod นะครับ เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟแบตลื่นๆเนาะ ก็ทำให้เราแบตไม่กระตุกไม่หลุดอะไรอย่างนี้เนาะ อืม อันนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ นี่ ไม่ต้องลง mod ก็เห็นแบต mod ได้ นี่เฟี้ยวปะล่ะ อืม ส่วนตัวรถนะครับ ก็จะมีให้ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากลง mod ก็ทำได้นะครับ เล่นกับเกม mod ได้นะ เพราะว่าใช้ ไอ พี ในการเล่นนะครับ ทั้ง พี ซี มือถือเนาะ มือถือก็เล่นผ่าน เอ พี ไอ นั่นเองครับ นี่เลย นี่แล้วก็ไปแก้ไขตัวเกมได้นะ ถ้าอยากได้รถแบตเฟี้ยวๆมาเล่นนะครับ นี่เลย ผมก็ไปสะดุดโกคาร์ทนะครับ เพราะว่ามาราคามันถูกมากแค่ สามหมื่น เท่านั้นนะครับ นี่เลยโกคาร์ทแล้วก็มาขับเล่นนะครับ ชิลดี อืม นี่เลยกดสตาร์ทนะครับ แล้วก็กดกากบาทนะ แล้วก็ออกไปบึ่งรถได้เลยนะครับ นี่เลย เฟี้ยวดีนะสำหรับโกคาร์ทนะครับ ขับเล่นในเมืองแค่ สามหมื่น เนาะ หาเงินน่าจะวันหนึ่งน่าจะได้แล้วนะครับ ถ้ารถยนต์นี่มันก็นานไปนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รถแรงๆเนาะ แบบทีเดียวจบนะครับ แนะนำเป็นรถยนต์ไปเลยก็ได้นะครับ นี่แต่ผมขับโกคาร์ทนะก็ชิลแล้ว แต่มันก็จะช้านิดนึงนะสังเกตดู มันไม่ค่อยเร็วเนาะ และจุดต่อไปครับ นี่เลย จุดต่อไปมันก็คือการทำอาหารในเซิร์ฟมันเองครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีอาหารขายนะครับ เราต้องมาทำเอาเองเนาะ และส่วนผสมครับก็หาได้ง่ายๆในเซิร์ฟนั่นแหละนะครับ ก็จะมีพวกเนื้อไก่เนื้ออะไรต่างๆนะครับ อยู่เต็มไปหมดเนาะ อืม ก็หามาตามนั้นแหละนะ และถ้าเราจะดูส่วนผสมนะครับ ก็ดูได้นะครับ นี่เลยสิ่งที่ต้องการนะ ขนมปัง เอ่อ เนื้อนะครับ อืม แล้วก็ผักชีห้าอันนะครับ ก็จะมีงานพวกนี้เนี่ยนะ เราก็ไปฟาร์มมานะครับ แล้วก็เอามา craft เป็นเนื้อเนาะ อืม ไม่ใช่ดิ craft เป็นอาหารนี่เลย <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย และตอนนี้ครับเราก็กำลังทำอาหารเนาะ นี่เลยในเซิร์ฟนี้มีสคริปต์ของงานต่างๆครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อืม นี่เลยมีผัดด้วยนะครับ ผัดแฮมเบอร์เกอร์ นี่โคตรเฟี้ยวดูดิ ยอดกุ๊กแดนมังกร <laughs> อ่ะ เราใครอยากเป็นกุ๊กครับ ลองมาเล่นดูได้นะครับ นี่เลยของก็จะเข้าตัวเราแบบนี้แหละนะครับ นี่ลองเล่นกันดูนะครับ และจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นเลเบลในเซิร์ฟนั่นเองครับ นี่อยู่ที่ทะเลทรายตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น map แดงๆนะครับ เหมือนโกดังขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่ลองมาเล่นดูได้นะ ตรงนี้เป็นตู้เซฟนะครับ แล้วก็ทุกจุดนี้จะมีภาษาไทยบอกเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรเนาะ นี่เฟี้ยวบลาตรงนี้ก็คือจุด craft อาวุธนั่นเองเนาะ โต๊ะ craft อาวุธนะครับ เขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมีสนับกับไม้เบสนั่นเองครับ นี่เราก็ไปหาวัตถุดิบตามนี้มานะครับ นี่เลย อืม ไอ้ star ความดีเมื่อกี้เห็นป่ะ เป็นดาวแห่งของความดีนะครับ ดาวฟาร์มนะตัวนั้นแหละนะ เราต้องไปฟาร์มนะครับ ถึงจะได้มาเนาะ นี่เห็นป่ะ มันก็มา craft อาวุธนี่แหละนะ ส่วนตัวนี้ครับก็เป็นตู้ล็อกเกอร์กับการ์ดของแก๊งนะครับ ถ้าใครจะขึ้นแก๊งหรือว่าจะเป็นจะมีอยากมีแก๊งเนาะ ต้องมีการ์ดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ถึงจะสร้างแก๊งได้ นี่ไม่ใช่ว่าใครก็สร้างแก๊งได้แบบง่ายๆเนาะ อืม แล้วก็ตรงนี้ก็คือบูปรินต์นั่นเองครับ ถ้าใครจะ craft อาวุธก็มา craft ตรงนี้ได้นี่เลย อันนี้สนับมือ อันนี้ก็คือไม้เบสนะครับ ก็หาของมาตามนี้นะครับ ไม้เบสจะหายากหน่อยนะ เพราะว่าต้องใช้เงินแดงนั่นเองครับ ต้องไปจกปูน อื้อหือ ไปสร้างบ้านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ <laughs> ไปจกปูน แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจุด เอ่อ craft ตู้เซฟนั่นเองครับ นี่มาใช้ได้ตรงนี้เขากำลัง เอ่อ ทำอยู่เนาะ อืม นี่เดี๋ยวกำลังพัฒนาไปด้วยนะครับ นี่ระหว่างที่เซิร์ฟเปิดนี่ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ จะมีจุดขายของอยู่ที่เดียวเลยนะครับ เป็น economy ในเซิร์ฟนะครับ ให้แบบประตูเปิดปิดได้ ไอ้มินเขาใส่ใจรายละเอียดนะครับ นี่ขับรถเข้ามาก็ได้นะ ไม่ว่ากัน พอเราเข้ามาด้านในครับ ก็จะมีจุดขายของอยู่จุดเดียวแบบนี้เลยนะครับ แบบชิวๆเนาะ แล้วก็มาขายได้นะครับ นี่เลย อ่ะ สำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะ ก็ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้ครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม